ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังไม่คิดแค่ฟังดู
และผมนาย abdullah tukaemah ครับ
และดิฉันนางสาวมุรหันเจยะค่ะ
พวกเรามาจากสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีแห่งอโยธยาครับ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการฝึกประสบการณ์วิชาชีพสาธารณสุขค่ะ
โดยศาสตราจารย์ดรสุขนึงสุนทรวรกุลเป็นที่ปรึกษา และวันนี้พวกเราก็ได้มาอยู่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแล้วนะครับ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หรือเรียกย่อๆว่ารพสต และรพสตที่จะมานำเสนอในวันนี้ให้ทุกคนได้รู้จักก็คือรพสตลุโบะยิไรซึ่งอยู่ในอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนี่เองครับ
ค่ะ แล้วโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลุโบะยิไรนี้ เคยเป็นสถานีอนามัยแต่ก่อน แล้วยกระดับมาเป็นรพสตหลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่าสถานีอนามัยเป็นรพสตได้อย่างไร และมีบทบาทหน้าที่อย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับบุคลากรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลุโบะยิไรกันเลยครับ
นี่เป็นจุดแรกนะคะที่ประชาชนมารับบริการนั่นก็คือจุด โอ พี ดี นั่นเองค่ะ โดยจะซักประวัติและคัดกรองโรคเบื้องต้น โดยผู้ป่วยจะมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพื่อจะได้วินิจฉัยโรคแล้วส่งต่อไปยังห้องตรวจโรคต่อไปค่ะ
ครับผมส่วนห้องต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องตรวจโรคครับผมเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ครับส่วนในห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องรักษาโรคและก็วินิจฉัยโรคเบื้องต้นนะคะก็จะมีห้องจ่ายยาอยู่ควบคู่ไปด้วยนะครับ ก็จะมีพี่พยาบาลวิชาชีพประจำอยู่ด้วยภายในห้องนี้นะครับ ข้างในนี้ก็จะมีโต๊ะสำหรับตรวจ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตู้ยานะครับ ซึ่งพยาบาลวิชาชีพก็จะเป็นคนให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วย แล้วก็จ่ายยาให้แก่ผู้ป่วยนะครับ ส่วนด้านข้างผมนี้นะครับก็จะเป็นแฟ้มประวัติของผู้ป่วย โดยที่นี่เขาจะแยกเก็บแฟ้มประวัติของผู้ป่วยเป็นครัวเรือนนะครับ จะแยกเป็นหมวดหมวดก็คือแต่ละสีนะครับ ก็จะมีทั้งหมดทั้งหมดแปดหมู่นะครับ ก็จะมีแปดสีครับผม
ค่ะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องปฐมพยาบาลฉุกเฉิน เรามาชมข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ ภายในห้องนี้ก็จะมีเตียงและอุปกรณ์สำหรับปฐมพยาบาล และสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินที่มารับบริการค่ะ และยังมีหม้อนึ่ง อุปกรณ์ทางการแพทย์ในการฆ่าเชื้อทำให้สะดวกและประหยัดเวลาไม่ต้องส่งไปนึ่งที่โรงพยาบาลค่ะ
ครับ ส่วนในห้องต่อไปนี้นะครับเป็นห้องฝากครรภ์นะครับ คุณภาพชีวิตของมนุษย์ทุกคนล้วนเริ่มต้นจากครรภ์มารดาทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นการดูแลมารดาตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนกระทั่งหลังคลอดก็จะเป็นที่สำคัญต่อสุขภาพชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในห้องกันดีกว่านะครับ ครับส่วนภายในห้องนี้นะครับก็จะมีเตียงสำหรับคนไข้หนึ่งเตียงนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะสำหรับเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งโต๊ะนะครับ เอาไว้ประเมินสภาวะหญิงตั้งครรภ์อยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่ครับ
ค่ะ ส่วนในห้องนี้ก็จะเป็นห้องคลินิกเด็กดี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ดับเบิลยู บี ซี Well Baby Clinic เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ จะเปิดให้บริการทุกๆวันพุธเวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกา ใช้สำหรับฉีดวัคซีนเด็กตามช่วงอายุตั้งแต่ สอง เดือนจนถึง สี่ ปี และห้องนี้ยังใช้สำหรับเจาะแลบในงาน เอ เอ็น ซี ด้วยนะคะ
ครับส่วนในห้องต่อไปนี้ก็จะเป็นห้องแพทย์แผนไทยนะครับสำหรับในส่วนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่เพียงแค่ท่านเดียวนะครับ โดยจะมีผู้มารับบริการมักจะเป็นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออักเสบมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและสตรีหลังคลอดบุตรก็จะมาใช้บริการในการนวดแพทย์แผนไทยในห้องนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายในห้องกันเลยดีกว่านะครับ ตามผมเข้ามาเลยครับ
โอ้
สำหรับในห้องนี้นะครับก็จะเปิดให้บริการเฉพาะแค่วันอังคารวันเดียวนะครับ ซึ่งในห้องนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่เพียงแค่ท่านเดียวนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ห้องนี้จะต้องผ่านการอบรม และจะมีใบประกอบวิชาชีพจากโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ แล้วส่วนข้างๆผมเนี่ยก็จะเป็นตู้อบไอน้ำสมุนไพรนะครับ โดยเราจะใช้สำหรับสตรีหลังคลอดบุตรในการอบเพื่อให้ความอบอุ่นในร่างกายนะครับ
ห้องทันตกรรมจะเปิดบริการเฉพาะวันจันทร์นะคะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่ทันตภิบาลมาให้การรักษาเบื้องต้นค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่านะคะ ค่ะสำหรับในห้องนี้ก็จะมีการบริการตั้งแต่การอุดฟัน การถอนฟันและการขูดหินปูนนะคะ ค่ะ และสุดท้ายนี้ก็จะเป็นห้องตรวจภายในนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า ก็จะมีเก้าอี้สำหรับตรวจภายในนะคะ หรือเรียกว่าขายางนั่นเอง ห้องนี้ก็จะใช้ตรวจมะเร็งปากมดลูกหญิงวัยเจริญพันธุ์ตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป หรือเรียกว่าการตรวจแป๊บซีเมียร์นั่นเอง
ครับจากการที่เราได้ไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรพสตลุโบอิไรทำให้เราทราบว่าการยกระดับจากสถานีอนามัยมาเป็นรพสตนั้นทำให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงประชาชนมากยิ่งขึ้น และรพสตมีการลงพื้นที่เพื่อสอบถามเยี่ยมเยียนชาวบ้าน และชุมชนอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งนี้ยังทำให้ประชาชนมีความสะดวกต่อการรับบริการของเจ้าหน้าที่ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยที่มีอาการทั่วไป ไม่ต้องเดินทางไปยังโรงพยาบาลโดยตรง ทั้งนี้ยังสะดวกและรวดเร็วได้อีกด้วยครับ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุขนันท์สุนทรวรกุลที่ให้คำปรึกษา ขอขอบคุณนางสาวเซอร์มอมุสตอฟา หัวหน้ารพสตลุโบยิไรที่ให้ข้อมูล ขอขอบคุณนางตอยยิบะห์นาแว อาจารย์พี่เลี้ยง ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่และบุคลากรทุกท่านที่ให้ความร่วมมือและที่ขาดไม่ได้ ขอขอบคุณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลุโบยิไรที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ
อโรคยาปัทมราภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your
แล้วเราเบะเราไหมนี้เป็นรพสตลูโบอิไร ซึ่งอยู่ในอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนี่เองครับ
ค่ะ แล้วโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลุโบยิไรนี้เป็นส่วน
และสตรีหลังคลอดบุตรก็จะมาใช้บริการในส่วนของห้องนี้
ค่ะ ห้องต่อไปจะเป็นห้องปฐมพยาบาล ห้องฉุกเฉิน เรามาชมข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ที่ให้คำปรึกษา ขอขอบคุณนาง
อนามัยมาเป็นรพสตนั้นทำให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงประชาชนมากยิ่งขึ้น และรพสตนั้นมีการลงพื้นที่เพื่อสอบถามเยี่ยมเยียนชาวบ้านชุมชนอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งนี้ยังทำให้ประชาชนมีความสะดวกต่อการรับบริการของเจ้าหน้าที่ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยมีอาการทั่วไปไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลโดยตรง ทั้งนี้ยังสะดวกและรวดเร็วอีกด้วยครับ
แค่นี้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์
Mesuko. Lo. Ah.
ครับสำหรับคุณเกี่ยวกับรพสตลุโบะยิไรทำให้ทราบ
คุณ หืม
ตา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 เลย
เลย
Why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful.